อืม พี่ปณิชาบอกว่าเมาแล้ว
แม่นเพิ่นเพิ่นไปเบิ่งหมอลำซิ่งบ่
ไม่บัจจรีกำลังเล่นแข่งแดด เจ้าภาพ เจ้าภาพวันนี้จ้างมางานวันเกิดนะ งานวันเกิด วงไม่แล้วก็วงบ่อย วงไม่นี่กับบ่เป็นธรรมดาที่บ่เป็นสามแสนบ่เดี๋ยวนี้เต็มวงอ่ะ
อืม
ใจเกินร้อยบวกแอนอีกสี่แสนกว่า
อืม
เจ็ดเกือบเจ็ดแสนกว่า
เป็นล้าน
ฉลองวันเกิด
จัดงานอีกเนาะ
เป็นเหมือนกับมีแฟนต่างชาติหรอมาฉลองวันเกิดให้พ้องให้อย่างประมาณนี้
อืม
เจ้าภาพใจใหญ่ อยากซื้อเหมาเหมาแต่ทำไม่เป็นกดลิงก์ที่ผมปักหมุดเลยครับ แตะลิงก์ลงไปนะฮะ
อร่อย
ส้มตำครับผม ไก่ย่างลาบหมู มาด้วยครับ สภาพตอนที่เพิ่งลุกออกจากที่นอน
โห สดมาก
หน้าคือเหลืองเทหนาบอยสิริชัย ย้ำว่าแต่งหน้า
ไฮไลท์แห่ง TikTok
หมออะไรเพจนี่แหละ
เพจใด
เอิ้นคนเข้ากลุ่มแล้วพี่น้อง รีบเข้ากลุ่มนะครับ
กับของอีแม่กันข่อยเขาไปเบิ่งลูกข่อยข่อยอยากเขากล่องน้ำสิบ่เห็นมาอ่านเขามีว่าจักเที่ย มีแต่
อืม เปิดแอร์เย็นแต่ว่า ยี่สิบองศา เย็นโพด
ตกเสียเจ้าพอดี
อืม กดในลุงหยิบ
แต่เมื่อคืนอากาศดีมาก จะว่าเลยปิดประตู หนาว เขามันกินเนี่ย มันโอ้โห
เอ้า คนคือบ่เข้า
เออ เพราะบางทีมันหลังๆมามันไม่แจ้งเตือนเลยนะของเขาอะ
ผิดปกติได้นี่ ไล่ถึกเพจบ่ ถืออยู่ได้ครับกดแชร์กดไลค์เนี่ยนะครับผม
เพจคณะเหรอ
เพจบอยครับ
เนี่ยเห็นไหม
เออเพิ่งสองร้อย
มันไม่เตือน อืม ไม่ขึ้นเลย
อืม มันอ่ำบอก
มันต้องกดเข้าไปดูค่อยค่อยขึ้น
แชร์หน่อย ใหม่ด้วยนะครับสุขภาพแข็งแรงครับผม
อืม
อาร์ตหลังหมูแซ่บ
Happy Birthday ค่ะ นั่งห้างไปเอินกันมา
<laughs> เตือนกันไหมครับ บ้านเอบีนอนหลับทับสิทธิ์เด้อ พันนันประทามหาเนี่ย
ซื้อเป็นรอบเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบแปดบาทครับแม่กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับ โอนหมายเลขบัญชีเดิมแค่ร้อยยี่สิบแปดบาทชมไลฟ์สด แต่จริงๆคือชมพรุ่งนี้นะครับแต่วันนี้จะเอาโทรศัพท์ไลฟ์
อืม
พักอยู่กลางทุ่งนาเลยครับผม ห้านาทีเพิ่งขึ้นแจ้งเตือนค่ะอ๋อเนี่ยครับ ผมดูแล้วที่ผมเริ่มไลฟ์เมื่อกี้ของอาร์ตก็ไม่ขึ้นของแอนก็ไม่ขึ้น น้อยพี่น้อย แม่นพวรรณบอกว่า เหมาเหมาดีแบบนี้ได้แถมอีกแล้วใช่ครับผม
มีแถมตลอดค่ะ
พอบอยจำแพ้วเผาได้บอกแพ้วเผาได้ลูก แพ้วเผานั่นบอกแพ้วเผายืนขอทิม ที่ว่าว่าทองแม่ที่ไปเฮ็ดงาน